เดกะเบรกไอระเทคคังหน่วยพิเศษผู้ช่ำวิชาที่พี่พูดมาผมว่ามัน nonsense
ต่อกรกับอาชญากรนอกกฎหมาย ทำลายค่ำคืนแห่งความหวาดกลัวให้หมดสิ้น มือปราบแห่งรุ่งอรุณ เฮ้ย เดกะเบรก
เดกะ machine ประจำตัวเดกะไบค์มอเตอร์ไซค์สีขาวขนาดยักษ์ที่สามารถแปลงเป็นเดกะไบค์โรโบไอตอนเปิดตัวพร้อมกับเสียงหวอนี่อย่างเท่เลยครับเดกะเบรกเรียกชื่อเล่นเทสึพ่อหนุ่มหน่วยพิเศษที่ถูกส่งตัวมาโดยเฉพาะเมื่อเหล่าเดกะเรนเจอร์ได้พบเจอกับเอเลี่ยนไนเซอร์ที่ยากเกินจะรับมือและมาพร้อมกับมอไซค์คู่ใจและจัดการปีศาจไปอย่างง่ายดายในช่วงแรกของการพบกับหน่วยที่ประจำการที่โลกการพูดการจาของพ่อหนุ่มคนนี้ก็ดูจะไม่เข้าหูสักเท่าไหร่มองเดกะเรนเจอร์เป็นพวกตัวเกะกะแค่ตัวเองคนเดียวก็จัดการได้ละยึดถือแค่ทฤษฎีความรู้สึกที่มีให้ละทิ้งไปซะเมื่อเทสึได้เข้าสู้เรื่อยๆแล้วก็ได้เจอกับเหตุการณ์ที่ยากต่อการเอาชนะถ้ามองโดยภาพของทฤษฎีแต่เหล่าพี่ๆเดกะเรนเจอร์ก็ไม่ได้ยอมแพ้และใช้พลังใจความรู้สึกคือสู้จนเอาชนะในเหตุการณ์ที่ยากมาได้สุดท้ายแล้วเทสึจึงได้ยอมรับพี่ๆและ
ผมเสียมารยาทไปมากเลยนะครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยครับ
นะเข้าใจได้ก็ดีแล้ว
ไอตอนที่หลายๆอย่างดูจะเป็นไปไม่ได้นี่ก็จะมีคำติดปากให้ได้ยินกันทุกตอนจริงๆ
Nonsense ชะมัดเลย Nonsense
นะ
เรื่องนั้นน่ะ nonsense ครับ
การเป็นหน่วยพิเศษของเทสึเริ่มต้นมาจาก 15 ปีก่อน เขาได้สูญเสียครอบครัวไปจากเหตุการณ์ที่เอเลี่ยนไนเซอร์ที่กำลังหลบหนีและได้ซัดเข้ากับรถที่กำลังขับมาจนเกิดการพลิกคว่ำเทสึจึงเป็นคนเดียวที่รอดออกมาและนั่นทำให้เขาเลือกที่จะเข้าหน่วยพิเศษเพื่อตามล่าตัวของเอเลี่ยนไนเซอร์เพื่อจับกุมให้ได้สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นนั่นคือเอเลี่ยนไนเซอร์ที่ซัดรถจนคว่ำกับคนที่ช่วยเขาออกมาคือคนคนเดียวกัน
แม่น่ะรักลูกเสมอนะ จากนี้ต่อไป ตลอดกาลจ้า
เมื่อมีการต่อสู้มาเรื่อยๆในครั้งหนึ่งที่ได้มีปีศาจระดับสูงลงมาที่โลกหน่วยพิเศษคนเดียวอาจไม่เพียงพอก็ได้มีระดับอาจารย์ลงมาช่วยซะเลย
มือปราบแห่งแสงสว่าง เดกะไบรท์
ในการลงมาของอาจารย์นั้นก็ได้เห็นวิธีการต่อสู้ของเทสึก็ได้มีความไม่พอใจอย่างมากเพราะดูใช้ความรู้สึกมากเกินไปอีกทั้งยังด่าเรื่องที่ไปฟังคำสั่งของพวกเดกาเรนเจอร์ที่มียศน้อยกว่าจะพากลับสำนักงานใหญ่ไปฝึกใหม่เริ่มตั้งแต่หนึ่งแต่แล้วเมื่ออาจารย์พลาดท่าและเทสึได้ช่วยเอาไว้ก็ดูจะเข้าใจมากขึ้นและยอมให้อยู่ประจำการบนโลกต่อไปหล่อเลยฮะพูดถึงหน้าตาของพ่อหนุ่มคนนี้ก็หล่อเหลาเอาการเป็นชายยังหล่อแต่หญิงอาจจะเข้าก็ได้ในตอนหนึ่งที่เทสึจำเป็นจะต้องปลอมตัวลงไปในลานต่อสู้ใต้ดินที่พวกเอเลี่ยนไนเซอร์ได้จัดกันแบบลับๆการแต่งหญิงของเขาก็ดันไปถูกอกถูกใจปีศาจตนหนึ่งที่แรกพบสบตาก็ชอบเอาเข้าอย่างจังถึงขั้นหาข้อมูลเพื่อตามหาตัวกันเลยทีเดียวต่อให้บอกว่านี่ผู้ชายแต่เขาก็ไม่สนแหมรักจริงไม่ติงนังอุปกรณ์ของเดกาเบรกเบรดรอตเทิลอุปกรณ์แปลงร่างที่มีลักษณะคล้ายนาฬิกาข้อมือผสมแฮนด์คันเร่งมอเตอร์ไซค์นอกจากจะใช้แปลงร่างแล้วยังสามารถใช้เป็นท่าโจมตีได้เพียงแค่บิดบรึนบรึนก็เปลี่ยนได้หลายรูปแบบสุดๆมากันครบธาตุ
หมัดความเร็วสูงสุด Super Lightning Fist จ้า
และ Machine Boxer มอเตอร์ไซค์ล้อเดียวที่เร่งความเร็วได้ถึงระดับ 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงเฟอร์ ท้ายสุดเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจเทสึก็ได้ลงมาประจำการที่สน.โลกอย่างเป็นทางการติดใจไม่ไปไหนแล้วนะ
นอนเซน